เป็นอย่างเงี้ยมันจะชัดด้วยนะ อ่าที่ทำไมตัดแล้วจริงๆการวางหวีมันถูกแล้วแต่จังหวะตอนแบตเตอเลี่ยนน่ะกินผมบนบนในซี่หวี อ่ามันตัดจังหวะมันตัดไม่แนบไม่แนบไม่เฉยไม่แนบกับหวี มันก็เลยเป็นระยะห่างทำให้ตอผมมันดำเป็นตอดำเนี่ย มันก็เลยไม่นวลทันทีนะฮะนี่แหละโอเค นวลละ ต่อไปแล้วก็ เก็บตีนผมครับดูที่ hairline นะครับ ส่วน hairline ตรงนี้ก็ เก็บให้นวลวางหวีตั้งนะแล้วก็มาลูบครับ กินเฉพาะตรงฐาน ข้างล่างแนบเลยแนบชิดเลย แนบอย่างนี้เลยนะหวีแนบมานะ ก็แบตเตอเลี่ยนนะปลายแบตเตอเลี่ยนนะก็อย่า มองด้วยสายตานะ เห็นเส้นผมอยู่ในซี่หวีตัดออกให้หมดนะฮะที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดนะ ถ้าวางหวีไปแล้วนะ วางทั้งแนว แนวสันหวีอยู่วางทั้งแนวสันหวีล่างแล้วก็สันหวีคว่ำลงนะครับ วางถ้าจังหวะได้สองจังหวะ กดลงก็ได้นะปลายหวีคว่ำลงข้างล่างก็ได้ทับสันหวีก็ได้ สามารถ พลิกได้หมดนะฮะคือ จะเป็นลักษณะ ช่าง แล้วนะครับจะต้อง
สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่
จะต้องรู้ลักษณะของการตัดผมลักษณะพลิกแพลง
เปิดโครงการบาร์เบอร์ประชารักษ์นะครับ โปรโมชั่น สาม เดือนแรกนะครับ
ก็ ฝึกหัดนะ
หนึ่งตำบล หนึ่งร้านตัดผมนะค่าเล่าเรียน
เรา
หมื่นห้าพัน
เราเรียนขั้นลักษณะเป็นช่างผมแล้ว
ค่าอุปกรณ์การเรียนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เราจะต้องรู้จักพลิกแพลง
แปดสิบห้าบาทนะ
การทำงานนะครับ
ค่าหัวหมุนคนจริงหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งทรงนะครับ
วิธีสอนขั้นตอน จะต้องเอามาใช้ด้วย
เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพันนะครับ
การออกแบบดีไซน์ อาเสร็จแล้วไม่เป็นไร
ก็จะได้เรียนนะครับ
ความสูงขวางมัน
รองทรงต่ำ
การไม่
รองทรงกลาง รองทรงสูง ทรงนักเรียน ทรงอเมริกันรันบิน
ปาดไปเลยแนบ
ทรงเสย ทรงฟาสเฟดโกนหนวดโกนเคราแกะลายนะครับ
ผมมีเท่าไหร่ตัดออกให้หมดที่อยู่ในซี่หวี
สนใจนะครับทัก
ปาดแนบไปเลย วางตั้งแนบ
ทักไลน์แอดมานะครับหรือ
ตัดออกให้หมดตรงนั้น
สอบถามรายละเอียดข้อมูลเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สี่แปด
ทำไม
เจ็ด และ
ทำไมอ่ะ
ศูนย์ หก สอง ห้าสี่แปดสามเก้าเก้าเก้า
จังหวะตัดทำไมไม่ตัด
นะครับ
เส้นผม
สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง
หวีตัด หวีตัดซ้ำๆ
แขวงคลองถนนเขตสายไหมกทมนะครับ
แล้วมันจะกรอบ
อยู่ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม
กรอบ
นั่งรถไฟฟ้านะครับ มาลงที่สถานี สะพานใหม่นะครับ บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับ ไลน์ แอด เค เอ เอส อี เอ็ม นะ
ตอนนี้เราก็
แอดเกษมนะครับ เอ ดี ไลน์อยู่นี่นะครับ
จังหวะหวีถูกต้องแล้ว จังหวะหวีถูกต้อง
มาดู
ความแนวคิดของช่างเนี่ย ยังไม่พอ
บรรยากาศการเรียนการสอนนะครับ
เนี่ยมันตัดไม่หมดเห็นไหมนะขนาดละไมตัดไปสองรอบเนี่ยมันยังไม่หมดเลยเห็นไหมนะ เนี่ยรอบสามรอบสี่ เป็นไงไม่ถึงหมด
สอนโดยอาจารย์สมศักดิ์นะ
แนวนอนอีกรอบหนึ่งครับแนวนอนอีกรอบหนึ่งมีเก็บด้านล่างใช่ไหมครับโอเค แต่ตรงช่วงนี้นะครับ แต่ตรงนี้มันมาหนาฝั่งนี้ทำงานฝั่งนี้ ทำงานฝั่งที่หนา
เป็นเบื้องหลังของการถ่าย YouTube นะครับ
ต่อครับต่อทีนี้การเก็บรายละเอียด การเก็บรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะนะครับ อันนี้ที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจะมาแนะนำนะครับ วางแนบนะครับนะเนี่ยจังหวะตัดเนี่ย มันตัดตอผมไม่หมดนะครับ เนี่ยตัดหมดมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ให้มีตอผมตอดำเหลืออยู่ในในซี่หวีเลยนะครับ
อืมครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยตัดหมดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยหวีขึ้นมามันยังมีอยู่นะเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นตอดำนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็แค่ มาเก็บขอบนะฮะ แล้วก็เผยขึ้นเล็กน้อยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จังหวะที่จะต้องกด กดเข้าไปที่สันหวีนะฮะ แล้วก็เผยขึ้นนะครับ มันถึงจะหายอ่าหายแล้วนะครับเนี่ยหายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไม่ไปทำฝั่งนี้นี่เดี๋ยวตรงขอบดำตัวนี้ครับ จังหวะนี้ก็ใช้จังหวะแนบยกรอยนะครับ เหมือนที่ลองทรงต่ำเมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่เอาตอดำข้างบนนะข้างล่างไม่ต้องทำนะ ที่เป็นพื้นตอดำอ่า แนบเลย ยกรอยขึ้นมันเป็นชั้นผมที่มัน บังชั้นล่างอยู่มันก็เลยทำให้เรามองเห็นเป็นพื้นสีดำ อ่านั่นแหละ ขยับไปดูครับมันตัดแล้วมันก็ดูกรอบดู ดูกรอบดูแบบนะฮะได้แล้วพอนะครับมองออกด้วยสายตานะครับ อ่ามองด้วยสายตาพิจารณารูปฟอร์มเนี่ยตรงนี้หน่อยนึง พอ โอเคครับ นะไปก็ ศูนย์จุดห้า โยกฟัน สะบัด ไข่ตัวนี้ออกแล้วก็สะบัดขึ้นประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอเค อ่านี่ อ่าลองทรงสูงนะครับฐานนะกรอบเนี่ยถูกต้องนะฮะมีความสูงจากดินผมนะครับจากตรงนี้นะครับไม่เกินสองนิ้วนะครับก็คือไม่เกินจุดขมับนะครับตรงจุดนี้นะครับ ลักษณะโค้งตามรูปขอบศีรษะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ